ในระดับมหาวิทยาลัยอย่างน้อยบรรยากาศที่มหาวิทยาลัยสองแห่งดูเหมือนจะแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงนะคะ อย่างที่มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิตได้เห็นจุดยืนร่วมกันของทั้งประชาคมมหาวิทยาลัย ผู้บริหารของมหาวิทยาลัยที่ต้องการผลักดันสถาบันออกสู่นอกระบบค่ะ แต่ว่าที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ดูเหมือนว่าบรรดานิสิตนักศึกษาไม่เห็นด้วยนะคะ และมีจุดยืนที่แตกต่างจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิตค่ะ
ถ้าเราคิด เอาระบบมาจากวัตถุ แน่นอนที่สุดมันต้องได้รับผลที่ไม่ดีอ่ะ ที่เดือดร้อนอ่ะ เนี่ยตัวสำคัญ นะตอนผมบริหารอยู่เนี่ยผมก็ถือหลักอย่างนี้ถือว่าจะเอาคนหรือจะเอาวัตถุ
คำตอบของศาสตราจารย์ระพีสาคริก
อย่างนี้จริงหรือเปล่า
อดีตอธิการบดีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
ที่ว่า
เมื่อถูกถามถึงผลกระทบที่อาจเกิดขึ้น หากมหาวิทยาลัยกลายเป็นมหาวิทยาลัยในกำกับของรัฐ หรือมหาวิทยาลัยนอกระบบ ศาสตราจารย์ระพียังเน้นย้ำบทบาทมหาวิทยาลัยที่ควรรับใช้สังคมมากกว่าการบริหารแบบมหาวิทยาลัยนอกระบบ ที่มองว่าเน้นรายได้มากกว่าคุณภาพ
เหตุการณ์ที่หลังว่าแหละค่ะ การ
เช่นเดียวกับนิสิตมหาวิทยาลัยบางคน
ห่วงเรื่องการตรวจสอบ
ที่แสดงความกังวลว่าอาจเกิดผลกระทบขึ้นกับนักศึกษาบางกลุ่ม
ว่ามันจะ มีรั่วไหลหรือเปล่าใจสังคมอะไรมากกว่า
เพราะความคล่องตัวในการบริหารที่เพิ่มขึ้น
ที่แบบว่าทำกิจกรรมค่าเทอมอาจจะแพงขึ้นแล้วก็ในอนาคตเนี่ยถ้าเกิดว่า คนเราอยากจะเข้ามาศึกษาน้องๆรุ่นหลังๆอยากจะเข้ามาเรียนมหาวิทยาลัยอะไรเงี้ยแต่ เงินทุนไม่ค่อยมีอะไรเงี้ยเวลาเข้าถึงระบบโครงสร้าง ระบบการศึกษาเนี่ยมันอาจจะทำให้เข้าถึงได้ยากเงี้ย หมายถึงคนที่มีความสามารถแต่ว่าไม่มีทุนอะไรเงี้ยเข้าไม่ถึงการศึกษาแล้วในอนาคตเนี่ยการศึกษาจะน่าเป็นห่วงมากค่ะ
ตั้งแต่ปี 2550 มีมหาวิทยาลัย 7 แห่งที่เปลี่ยนสถานะเป็นมหาวิทยาลัยนอกระบบ มีจุดเริ่มต้นจากการเสนอร่างพระราชบัญญัติในสมัยรัฐบาลพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์เมื่อปี 2549
ตอนนั้นก็เลย มีการนัดคุยกันแล้วก็ ทำใบปลิวแบบทำใบปลิวป้ายผ้าอะไรกันติด
ใบที่เผยแพร่ทางโซเชียลด้วยนะฮะ
ใช่ใช่ครับแล้วก็ป้ายผ้าไปติด
ทำให้สมาชิกกลุ่มเสรีนนทรีย์ที่มีส่วนร่วมคัดค้านประเด็นมหาวิทยาลัยนอกระบบมากว่า 8 ปี
โดนถอดออกภายในกี่ชั่วโมง เงินส่วนกองทุนตรงนั้นเพื่อ support ให้เขาได้เรียน
แสดงความกังวลว่าความพยายามตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา
ทำให้คุณภาพการศึกษาดีขึ้น อย่างเช่นอธิการแต่ละมหาลัยอย่างเงี้ย
อาจล้มเหลวในช่วงนี้
ก็จะมีของเกษตรของธรรมศาสตร์
แล้วก็จะมีนักศึกษารวมตัวกันไปค้านหน้าสภาเหมือนกัน ตอนนั้นก็ไปกันพันกว่าคนนะครับ ไปค้าน แต่สุดท้ายเขาก็ไม่ฟังเสียง นักศึกษาที่ไปยื่นหนังสือไปทำทุกทางเนี่ย แต่เขาก็ไม่ฟัง สุดท้ายก็ดันผ่านมาเลยวันเดียว3 วาระรวดอะไรเงี้ยครับ ซึ่งมันก็เลยเป็นสิ่งที่เรากังวลมาถึงปัจจุบันเหมือนกันว่า ถ้ารัฐบาลในสถานการณ์ไม่ปกติเนี่ยจะมีการเร่งรีบเอาออกอีกหรือเปล่านะครับ และยิ่งมีกฎอัยการศึก ทำให้นักศึกษาเนี่ยไม่สามารถแสดงออกได้นะครับ ก็เลยกังวล
อีกด้านหนึ่ง มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิตอยู่ระหว่างผลักดันเป็นมหาวิทยาลัยนอกระบบเช่นกัน แต่สามารถสร้างความเข้าใจระหว่างผู้บริหารและบุคลากรในสถาบัน สะท้อนผ่านมุมมองของนักศึกษาบางคนที่เชื่อว่า กฎหมายฉบับนี้จะทำให้มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิตพัฒนาคุณภาพเป็นมหาวิทยาลัยชั้นนำ เช่นเดียวกับประธานที่ปรึกษาอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิตที่มั่นใจในความพร้อมของสถาบัน โดยเฉพาะจุดเด่นด้านหลักสูตรวิชาการ งานวิจัย และธุรกิจวิชาการที่จะมีการพัฒนาในอนาคต
ไปลงภาคสนาม เมื่อก่อนนี้เราก็ถือว่าเป็นเรื่องการฝึกประสบการณ์วิชาชีพธรรมดา แต่ปัจจุบันนี้ก็บอกไปแล้วทำได้เลยคำว่าธุรกิจศึกษานะครับ ในลักษณะที่เรียนไปด้วยทำไปด้วย ผลที่ได้รับก็คือได้เงินมาด้วยนะครับ เด็กสามารถได้รับค่าจ้างตรงนี้เหมือนกับสภาพจริงนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวที่กำหนดว่าพอออกนอกระบบสิ่งต่างๆเหล่านี้มันจะชัดขึ้น สาเหตุที่ชัดขึ้นเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยทำไม่ได้ เพราะมันมีระเบียบ ของกระทรวงศึกษาธิการนะครับ มีข้อบังคับต่างๆนะครับ มันเป็นไปตามระบบราชการต่างๆทั้งหมด
มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และมหาวิทยาลัยขอนแก่น คือ2สถาบันที่รอมติเห็นชอบจากคณะรัฐมนตรีในสัปดาห์นี้เช่นกัน ขณะที่มหาวิทยาลัยศิลปากรเตรียมเข้าสู่การพิจารณา